ไปครับจะพาไปทานหมูกรอบนะครับของร้าน เอ็น พี ราชาหมูกรอบที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับขายดีมากๆครับที่เจ้าของร้านนะครับผันตัวจากเดิมเนี่ยที่เป็นพนักงานประจำรายได้หลักหมื่นบาทจนตอนนี้นะครับมาขายหมูกรอบรายได้เป็นแสนบาทต่อเดือนหมูกรอบที่ดูน่าทานนี้นะครับเป็นของร้าน เอ็น พี ราชาหมูกรอบขายอยู่ในเต็นท์บริเวณริมถนนหน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ใกล้กับวงเวียนอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งเปิดขายได้ปีกว่าแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเพิ่งมีหน้าร้านตั้งอยู่ที่บริเวณถนนจิระนครซอยหนึ่งหมู่บ้านจิระนครฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีเมนูหมูกรอบอาหารจานเดียวทำสดใหม่เช่นกะเพราหมูกรอบหมูกรอบคั่วพริกเกลือ หมูกรอบผัดผงกะหรี่ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบเจ้าของร้านคือคุณพงษ์มนัสพรหมงามหรือว่าคุณพีวัย สามสิบสอง ปีอดีตหนุ่มพนักงานฝ่ายขายบริษัทน้ำอัดลมชื่อดังที่มีเงินเดือนเดือนละ สองถึงสามหมื่น บาททำงานประจำนี้มากว่า หก ปีและมองหาอาชีพเสริมจึงคิดว่าทำหมูกรอบหางหมูกรอบและหมูกรอบชาชูขายหลังเลิกงานขายดีมากยอดขายเป็นหลักแสนบาทต่อเดือนโดยหมูกรอบจะขายในราคากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทหางหมูกรอบราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทและหมูกรอบชาชูราคากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สโลแกนของร้านคือหนังฟูกรอบเนื้อฉ่ำนิ่มน้ำจิ้มสุดแซ่บเราไปคุยกับคุณพีเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับคุณพีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายพงษ์นัทพรหมงามนะครับชื่อเล่นชื่อพีนะครับเป็นเจ้าของร้านหมูกรอบนะครับชื่อร้าน เอ็น พี ราชาหมูกรอบนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำนะครับเงินเดือนก็ อยู่ประมาณ สองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่เราได้ค่าคอมนะครับจุดเริ่มต้นก็มาจากทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับขายหลังเลิกงานประจำนะครับผลตอบรับดีมาก เกินเกินคาดเลยครับจนสุดท้ายต้องต้องได้ลาออกจากงานประจำ
ถามนะครับว่ายอดขายหมูกรอบต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เวลาเราไปออกบูธอย่างเงี้ยครับรายได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับยอดขายนะครับหลักแสนอยู่ครับ
แล้วคุณพีขายอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีขายอยู่สามอย่างนะครับมีหมูกรอบแล้วก็หางหมูทอดอีกอย่างหนึ่งจะเป็นชาชูนะครับซึ่งตอนนี้ก็เตรียมของคนเดียวชาชูทำไม่ทันนะครับแล้วก็เปิดหน้าร้านขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมูกรอบอย่างเช่นกะเพราพวกอะไรเมนูต่างๆที่เป็นกับหมูกรอบจะขายเฉพาะหมูกรอบอย่างเดียว ก็คือว่าให้ให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์เวลาที่เข้ามาที่อยากกินหมูกรอบให้ไปหน้าร้านได้เลย
จุดเด่นของหมูกรอบที่ร้านเนี่ยอยู่ที่อะไรครับ
จุดเด่นก็อยู่ที่หนังฟูกรอบเนื้อฉ่ำนิ่มน้ำจิ้มสุดแซ่บนะครับ รับประกันได้เลยว่าซื้อแล้วต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอนเพราะว่าโดยโดยเรื่องของปริมาณสินค้าถ้าเป็นหมูกรอบผมขายขีดละเจ็ดสิบชุดละร้อยสี่เวลาซื้อผมแนะนำให้ซื้อเป็นเป็นชุดดีกว่าเพราะว่าเวลาผมใส่ให้ผมจะใส่แถมแล้วก็ ให้รู้สึกว่า ซื้อแล้วมันมันไม่แพงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่เด็ดคือตัวน้ำจิ้มนี้มัดใจคนให้เขาได้กลับมาซื้อแล้วก็งานบริการของเรา
แล้วน้ำจิ้มหมูกรอบเนี่ยครับมีกี่อย่างครับ
น้ำจิ้มเนี่ยมีมีสองอย่างนะครับมีน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยชอบแบบไหนขอเพิ่มได้ส่วนมากน้ำจิ้มจะหมดก่อนหมูประจำ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของ เอ็น พี ราชาหมูกรอบนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เรื่องรักชักไม่ชอบ แต่เรื่องหมูกรอบชอบไม่เปลี่ยน